แรงมากจริงๆ โอ้ชอบ
บทมารุนแรงมากเรื่องนี้
น่าดูมาก Reaction สืบสันดานจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ได้เวลาแล้วค่ะ
ยาดา
อุ้ย
และเพื่อแสดงความจริงใจของผม ไข่มุกจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เป็นเมีย
กรรมการอึ้ง อ้าวอันนี้อึ้งกว่า เหี้ย
ถ้าการตายของท่านเจ้าสัวไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆ หนูอยากให้คนร้ายได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ
พอพ่อไม่อยู่เนี่ยมึงก็เล่นกูเลยนะ
ออกไป มึงควบคุมตัวเองไม่ได้เลยวะ
ทะเลาะกัน
บอกให้ทุกคนรู้เลย พ่อมันทำเหี้ยอะไรไว้อะ
แล้วถ้าหมาที่กูเลี้ยงไว้เนี่ยมันแหวงกัดกูกูควรทำไงวะ
แม่มึงออกดิ
ตระกูลเทวสถิตไพศาลต้องงดงามทุกย่างก้าว นั่นแปลว่าคนรับใช้ที่นี่จะต้องสะอาดบริสุทธิ์ไร้จุดด่างพร้อยเช่นกัน
ถอดเสื้อผ้าออก ให้หมด
ยังอยากเป็นครอบครัวเราอยู่ไหม
แรงมาก
เรื่องนี้มึงเริ่มก่อนนะ
คือมึงเป็นใคร
คุณทำแรงเกินไปหรือเปล่า
แรงเกินไปอ่ะมึงโง่
พี่บอกเองไม่ใช่เหรอครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ขอให้ทุกคนยอมรับ
ไม่ได้อะไรเลยเนาะ
มึงทำทั้งหมด มึงอยากจะขโมยสมบัติบ้านกูอีกแล้วเหรอ
ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวนะ ให้คิดซะว่าบ้านหลังนี้ก็คือ บ้านของเธอ
ครอบครัวแบบกาสลองสองปีบ
ครอบครัวแบบใด
โอ้สุดมาก
สมกับชื่อเรื่องอยู่นะ
สืบสันดาน
แรงมากแรงมาก
แรงมากจริงๆ โอ้ชอบ มีความแบบตระกูลแชร์บอลที่แบบว่ามาแบบแย่งสมบัติกัน แต่อันนี้แบบแรงตรงที่แบบว่าเจ้าสัวดันเอาแบบคนรับใช้มาเป็นแบบมาเป็นเมียอะไรอย่างนี้ แม่งก็คือแบบแย่งกันยิ่งกว่าเดิม แล้วก็แบบมันมีฉากแบบพวกความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย แบบมีฉากที่ล่ามโซ่อีกอะไรเงี้ย เออ น่าสนใจมาก แล้วก็ที่น่าสนใจน่าจับตามองคือยาดา เพราะว่าเส้นทางเขาแบบมันน่าสนใจมากร่างทรงเลย แล้วก็ล่าสุดมีละครเนาะ แล้วก็มาอันนี้
การแสดงของเขา
จริง career path เขาดีมาก น่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าเล่นถึงมากเมื่อกี้ที่มีฉาก
บทมารุนแรงมากเรื่องนี้
น่าดูมาก
ให้คะแนนความน่าดู
มา
1 2 3
5
เตรียมตัวเลยใน Netflix
Laalope ดูทุกเรื่อง